ก็กำลังจะเอาวัวเข้าคอก แล้วก็กำลังจะเดินเข้าคอกอย่างมีระเบียบ ถ่ายต่อนะ โอเค ตัวละวัวก็มีหมื่น ล้าน สิบ หรือทองและก็ตังค์ แล้วไงต่อ แล้วก็เดินกันอย่างสงบสติอารมณ์ ให้ไปไล่ก่อน เดี๋ยวหนูพักก่อน โอเค จากนั้นก็ไล่ต่อ
ไปดูดีๆ
เดี๋ยวพวกนี้ด้วยนะ จากนั้นก็เดินตามกันอย่างสงบสติ จากนั้นก็ ซึ่งก่อนที่จะเดินเข้าคอกก็มีวัวกำลังวิ่งตามเราอยู่สองตัว และซึ่งวัวตัวนี้เป็นดุเดือดมาก นี่ก็กำลังเข้าคอกอย่างมีระ ก็ซึ่งว่าคำนี้วัวเราดีมาก ซึ่งว่าชอบไปที่ไหนก็ไม่รู้ เราจะถ่ายให้เต็มจอ ก็พาวัวเข้าคอกในวันนี้ ก็พากันเข้าคอกอย่างละเอียด ในครั้งนี้ ก็ไม่มีอะไรมาก